Rapper Thailand อ๋อ TNT motherfuck สวัสดีครับไอสัตว์ก็ขอสมัครเข้าร่วมแจม ถ้ามึงยังคงไม่พร้อมให้รีบเตรียมคำมาแจกแจง ระวังมึงจะล้มและเจอกูซ้ำแบบ bang bang แรปมึงแม่งไม่ได้แพงและมีราคาแค่ข้าวแกง เบื่อที่ต้องทนดูไอ้พวกไม่เจียมมาเห่าหอนเก่งอยู่แต่โลกโซเชียลสงสัยพ่อแม่ไม่สั่งสอน เป็นแค่เศษสวะมึงแดกขยะเหมือนกับหนอนสมอง มึงคงฟอตายเสียดายน้ำลายที่สั่งสอนทำอะไรไม่เป็นก็ดีแต่ปากเฮ้ยบ้าบอ ที่พวกตัวเองทำผิดก็เสือกปัดป้องและยกยอเสดียดในสังคมประเภทนี้กูว่าคนพอถ้ามึงยังคงไม่เลิกเดี๋ยวเจอกูเรียกคสช.เอาแต่พวกตัวเองในทุกขณะ มองคนอื่นเป็นสวะนิสัยอย่างมึงกูบอกเลยแม่งโคตรขยะ หัดคิดและไต่ตองด้วยสมองตัวเองสักนิดปลาหมอแม่งตายเพราะปากแต่มึงจะตายเพราะพูดไม่คิด ไม่ว่าตัวมึงจะอยู่สูงสักกี่หลา เก่งแค่ไหนเหนือฟ้าแม่งย่อมมีฟ้า อย่าให้ความโอหังในตัวมึงมาบังสายตานิสัยแค่นี้ถ้าแก้ไม่ได้ก็ควรจะพิจารณา ทั่วล่าอาณาจักรไม่ได้มีมึงแค่คนเดียว เก่งแล้วทำอะไรก็ได้อย่าคิดงั้นเชียว ทั้งๆที่รู้ว่าผิดก็เสือกเถียงตัวเป็นเกลียว ฉะนั้นมึงอย่าประจักษ์และคิดสดับว่าตัวมึงนั้นแม่งเลียวอะโอเค กูเข้าใจมึงอาจจะโง่คิดไม่ทัน เกรียนเยอะอย่างมึงกูว่าเกมมันคงไม่มัน คงต้องโทษตัวเองทำไมมึงโง่สอนไม่จำการบ้านวันนี้ก็เอาไปนอนคิดกันแล้วกันนะ ก็เก็บไปนอนคิดก็แล้วกันนะ คิดดีๆก็แล้วกันนะ